สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง BARUT Channel อีกเช่นเคยนะทุกคน ทุกคนต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ ถ้าเสียงผมอะไรเปลี่ยนไปนะ เพราะว่าผมเจ็บคอนะครับ อืมผมเปิดคลิปมาคือก็ต้องกินน้ำเลยนะทุกคน โอเค วันนี้ผมจะมานำคลิปทำไมผมมาทำ YouTube แล้วมาถึงจุดนี้ได้นะทุกคน โอเคเริ่มกันเลยดีกว่า เมื่อตอนอายุเนี่ยผมเก้าเมื่อตอนอายุผมเก้าขวบเก้าขวบใช่ไหมทุกคน ผม ได้ ได้คิดอะไรในชีวิตออกนะทุกคน ผมก็เลยแบบ นึก ไปนึกมาแบบโอ้นึกนึกนานมากเลยนะทุกคนหนึ่งปี ครับผม ขออภัยเสียงด้วยนะครับ <laughs> เสียงไม่ค่อยดีขอโทษด้วย เมื่อตอนอายุสิบขวบนะผมก็จะมานึกได้ว่าผมอยากเป็นยูทูบเบอร์ คนอื่นเขาไหมทุกคนถ้ามืดเดี๋ยวผมปรับให้สว่าง โอเคสว่างมากเลยนะทุกคน โอเคทุกคน หลังจากนั้นผมก็เริ่ม ปรับปรุง YouTube เริ่มตัดต่อให้เก่งให้สวยและให้คนดูเยอะขึ้นนะครับ โอเคนะทุกคนโอเค มีน่าจะยาวอะทุกคนประมาณสิบนาทีกว่าๆโอเคทุกคนตอนนี้ ผู้ติดตามผมก็เข้าสู่มันจะแปดสิบเจ็ดไม่รู้นะที่จริงคือแปดสิบเจ็ดแล้วแหละแต่ลดไปคนหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่าใคร ขออืมแสงเข้าตา <laughs> นี่ทุกคนดูผมตัดผมดิ What ทรงอะไรไม่รู้นะทุกคนนึกว่านกพิราบเกิดใหม่ โอเคทุกคนป่าเล่ากันต่อ โอเคนะทุกคนเมื่อตอนอายุผมสิบเอ็ดขวบเนี่ย ผมก็ได้ตัดต่อในแอป CapCut นะทุกคนใครรู้จักก็เม้นมาได้นะครับ มันเป็นแอปเหมือนตัดต่อให้เหมือนตัดต่อใน TikTok แต่มันสามารถตัดใน YouTube ได้นะทุกคน แล้วมันตัดสวยด้วยทุกคนนี่เดี๋ยว แบ่งแบ่งฉากเนาะอืม ไปทุกคนแบ่งฉากอีกครึ่งนึงผมอีกครึ่งนึงโทรศัพท์ไป โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็บันทึกหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ อุ๊ย ดูกดกดไปด้วยนะครับดู อิมคงอีกแล้วอืม นี่ครับผมกำลังแชร์หน้าจออยู่นะทุกคนนี่เข้า เข้ามาในโปรเจกต์แล้ว อันนี้มันมีโปรเจกต์ที่ผมตัดคลิปไว้นะทุกคนในอย่างคลิปเนี่ยมันต้องแชร์มาอีกนะทุกคน นี่ทุกคนอย่างคลิปนี้ ที่ตัดไปซื้อรถ คลิปนี้ จะแป๊บนึงนะทุกคนมันค้าง Channel อีกแล้วหลังจากที่ลงคลิปไป เนี่ยทุกคนผมตัดเองเลยนะครับ
วันนี้ก็สอง
ถ้ามีใครมาคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยให้ใครตัดวะให้ใครตัดมั่ง
ของที่บ้าน
ตัดเองครับ
นะครับผม
มีหลักฐานของตัวเอง
รถตู้สตาร์รถเอ้ยไม่ใช่ทุกคนขอไป รถตู้ฮุนไดนะทุกคน
ของตัวเองครับ ตัดเองทั้งหมด
อืม เนี่ยเดี๋ยววันนี้กำลังจะ
นี่ทุกคน พวกฟงฟอนต์ก็เขียนหมดเลยนะ นี่ แต่ถ้าใครว่าผมคลิปไม่ค่อยดีก็ก็ต้องประทานอภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ได้ปานกลางเนาะยังไม่เก่งมาก แต่ พยายามจะฝึกครับผม พยายามจะฝึกให้เก่ง ขึ้น เก่งแบบไปเทพเลย <laughs> เกินไป โอเคทุกคน เดี๋ยวมามาดูต่อดีกว่า เนี่ยดูดิทุกคนผมก็ตัดมาแล้วนะ ตัดมาตั้งแต่คลิปคลิป แต่แป๊บนึงนะทุกคน ผมน่าจะตัดตั้งแต่คลิปไอ้นี่แหละมึง คลิป TikTok ผมก็ตัดนะในนี้ นี่อย่างคลิปเนี่ยนานมากทุกคน สิบแปดนาทีอ่ะ อืม ดูดิ ต่อจาก อี พี สองนะทุกคนที่ไปเพชรบุรีมานะฮะ แต่นี่ก็นานแล้วแหละทุกคนตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วมั้ง ใช่ป่าวะ ไม่ใช่เดือนนี้แหละ น่าจะเป็นวันที่เจ็ดวันที่แปดแล้วมั้ง ประมาณนั้นแหละครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมก็จะ ลองดูซิว่า ไอ้นี่หรือเปล่า แต่ก่อนนะทุกคนผมก็ตัดตรงตัดต่อไม่เป็นเลยนะ เมื่อตอน ปีที่แล้วอ่ะผมก็เริ่มมาฝึกตัดตรงตัดต่อในแอป ที่จริงตอนแรกนะผมใช้แอป KineMaster อ่าแต่ผมก็เปลี่ยนครับ มีแจ้งเตือนอีกแล้ว ตอนไหนคลิปเนี่ยจะจำประจำเลย อย่างตอนแรกผมก็ใช้แอป KineMaster นะทุกคน อย่างสองใช้ InShot ไม่ดีปุ๊บผมเลยตัดมาใช้ CapCut ดีมาก พูดเลยดีมาก ดีจริงๆ ดีมากอะ คือตัดกราฟิกเหมือนใน Premiere Pro ได้เลยนะครับ โอเคนะทุกคน อืม สว่างไปไหมเอ่ย แต่ผมเนี่ยแสบตามากเลย ลบหน่อย เอาลบอันเดียวพอ โอเคได้แล้ว โอเคทุกคน ทุกคนอาจจะงงว่าผมอยู่ที่ไหน อยู่ในห้องเหมือนเดิมนะครับ ดูจากกระจก เนี่ย นี่กระจก กระจก กระจกเหมือนเดิม อืม โอเค เดี๋ยวผมว่า อาจจะจบแล้ว เพราะว่าต่อจาก เออไอ ที่เล่ามาตะแกะเออผมทำ YouTube ได้ไง ผมทำ YouTube ตั้งแต่ อายุเก้าขวบ ตอนนี้สิบเอ็ดแล้วทำมาประมาณสองปีถึงไหม ผมไม่เก่งวิทย์ เอ้ยไม่ใช่วิทย์ <laughs> คณิต คณิต อืม ก็ช่วยนับไปด้วยนะครับ ก็ ทำครั้งแรกเมื่อ แป๊บนึงนะทุกคน คลิปแรกเมื่อ เดี๋ยวย้อนแป๊บหนึ่งนะทุกคน YouTube ผมมีคลิปน้อยทำคลิปครั้งแรก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อย่างคลิปแรก อ๋อ เมื่อปีที่แล้วเองนี่ นี่ครับผม เก้ากันยา ปีสองพันยี่สิบนะครับผม ที่จริงผมทำมาก่อนหน้านั้นแล้วสองปี YouTube โดนแฮ็กครับผม <laughs> ผมก็เลยต้องมาเริ่มทำใหม่สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ โอเคถือว่ารักทุกคนด้วยนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ